สวัสดีครับ สวัสดีนะทุกท่านนะครับวันนี้เราจะมา test เรือ ที่เขื่อนลำมะทาวนะครับนี่ก็จะเป็นเรือแบท 21 ฟุต จากค่าย BatCat นะครับ ก็เรือลำนี้ผมจะใช้ เป็นเรือที่ทำคลิปนะครับ แล้วก็ ออก ตกรายการแข่งขันต่างๆ ไม่ว่าจะอยู่ในประเทศไทยหรือว่าต่างประเทศถ้ามีโอกาสก็จะไปทุกที่นะครับ นี่ก็จะให้ช่างเชื่อมเป็นคน test เพราะว่าเรือลำนี้ออกจากอู่ช่างเชื่อมชัยภูมินะครับ ก็นี่เลยเดี๋ยว test ก็จะใช้ในการทำคลิปลง YouTube นะครับ แล้วก็ ออกรายการแข่งขัน แมตช์ต่างๆ รายการต่างๆทัวร์นาเมนต์ต่างๆ ที่อยู่ในประเทศไทยนะครับ ก็ต่างประเทศถ้าว่าไปได้ไม่เหนือบ่ากว่าแรงมีเวลา ตรงกัน ผมก็จะไปนะครับ ก็ฝาก น้าๆนะครับ ที่ชื่นชอบการตกปลาหรือชอบเรือนะครับ ติดตามผลงานเล็ก Steplure แล้วก็เรือลำนี้แล้วก็เหยื่อ Steplure ด้วยแล้วกันนะครับ อันนี้จะเชื่อม test นี่ออกตัวนี้ตอนนี้เรากำลังลองใบกันอยู่นะครับ ไปแล้ว ออกไปแล้วนะครับ นี่เป็นคลิปลงในน้ำนะครับ มันจะพูดไม่ค่อยได้นะ เพราะว่าลมมันแรงนะครับผม อีกอย่างต้องจับเรือไว้นะ 5 นะครับ เครื่องจะเป็นสีน้ำเงิน มาสังเกตแล้ว นี่เรามา test กันที่ลำพาวนะครับ ว่ายหน้าช้ากันไปเลยนะครับ หัวล้านเลยครับโชว์หัวล้านเลยนะครับ <laughs> เรือออกจากอู่ช่างเชื่อมนะครับเรือลำนี้ ก็จะเอาไปใช้ตก ปลาทำคลิปวิดีโอแล้วก็ ลงแมตช์ ที่มีการแข่งขันในประเทศไทยหรือต่างประเทศนะครับถ้ามีโอกาสก็จะลงทุกแมตช์เลย ก็เรือเป็นเรือ21ฟุตของค่าย BatCat นะครับเกาะเครื่อง275จาก YAMAHA 4จังหวะนะครับ test รอบแรกหน้าชาน้ำตาไหลแล้วนะครับตอนนี้ <laughs> นี่ไปรอบสองครับหน้าลอยไปแล้ว ว้าว มาแล้ว มันมากนะครับนะ แรงเกินไปนะครับ พอเยี่ยวเหนียวเลย จะมาแค่นี้นะครับน่าจะมาเปลี่ยนใบอีกหรือเปล่าไม่แน่ใจ โอ้ นี่เลย โอ้โห ไปแล้วไปแล้ว นู่นนะครับออกไปแล้วนะครับ ฝากนะครับฝากน้าๆนะครับ ที่ชื่นชอบเรือนะครับโอ้ช่างเชื่อมนะครับช่างเชื่อมชัยภูมินะครับ แกรับทำเรือซ่อมเรือต่อเรือ หาเรือให้นะครับใครอยากได้เรือแบบไหนก็ลองทักไปหาแกดู แกจะช่วยหาให้ลำนี้ก็ช่างเชื่อมเป็นคนดำเนินการให้หมดนะครับ เพราะว่าเรือมันอยู่ต่างประเทศแกก็เป็นคนดำเนินการทำเรื่อง ให้ทุกอย่างจนเรือเข้ามาครับ ผมก็ พอใจนะครับผมว่าผมไม่ค่อยขี่เร็วนะครับแต่ว่า คนอื่น ก็อาจจะมองว่าวิ่งไม่ดีเท่าเรือเขาก็ได้เราก็ไม่ได้ว่ากันนะครับผมแค่ว่ามันขึ้นน้ำเข้าหมายได้ ไม่พังกลางน้ำนั่นก็คือพอใจแล้วผมนะครับ นี่มาแล้วแกมาแล้วนะครับมา ขากลับ นี่เข้ามาเลย มาแล้วนะครับ BatCat 21 ฟุตนะครับ เครื่อง 275 นะครับ นี่เลย ต่างคนต่างถ่ายกันแล้ว <laughs> ก็ ห้างร้านไหนบริษัทไหนนะครับอยากร่วมเดินทางกับเราอยากร่วมสนับสนุนผม แต่ตอนนี้ผมยังไม่ดังนะต้องบอกว่ายังไม่ดังแต่สักวัน ก็ต้องมีคนรู้จักผมนะครับ ก็ ฝากด้วยก็ฝากติดตามเล็ก Steplure เหยื่อ Steplure แล้วก็ผลงานทาง YouTube ของผมด้วยแล้วกันนะครับ ก็ถ้าอยากเข้าร่วม การเดินทางสนับสนุนผมก็ลองติดต่อมาที่เบอร์ ท้ายคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ ต่างคนต่างช่วยกัน พี่ช่วยผมผมช่วยพี่พี่ช่วยน้องน้องช่วยพี่ ตามนั้นนะครับเล็ก Steplure ฝากไว้แล้วกันโอเคครับ